เบื่อตัวเองแล้วนะ ไม่ทำมาตั้งหลายคลิปเนี่ย ไม่ค่อยพลาดเลย สวัสดีครับวันนี้เปิดรายการกับเปิดโต๊ะทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมครับนี่วันนี้เรา <laughs> กูบ่นมาตั้งหลาย EP มีดใหม่ครับสปอนเซอร์เหรอไม่ใช่กูทนไม่ไหวกูไปซื้อเองครับกับแบรนด์นี้ฮะ คมคม Made in Thailand เขาบอกแบรนด์เนี้ยไปดังที่เกาหลีมากแต่คนไทยไม่ค่อยได้ใช้กันเนี่ยรอบนี้ก็เลยไปลองซื้อมาใช้กันว่ามันจะ work ขนาดไหนยังไงบ้างเตรียมตัวเลยว่า work ไหมแล้วก็นี่เลยฮะนี่ อันนี้ เป็นกระทะ เหล็กหล่อนะครับของแบรนด์ Mayer พอดีไปเจอมาแล้วว่าเขาบอกว่าเป็นกระทะเหล็กหล่อที่มีคุณภาพแต่ก็ไปดูกันว่าดีไหมสปอนเซอร์เหรอไม่ใช่ นะแชร์ไปให้คนอื่นเขาแชร์ไปให้เขารู้ว่า รอบเนี้ยมึงไม่ให้สปอนเซอร์กูใช่ไหมหรือไม่มีใครดูกล้องกูใช่ไหมกูก็ซื้อของเอาไม่เห็นยากเลยนะครับคอนเทนต์ในวันนี้ เรามีนี่ครับเช่นเคย เนื้อจาก i-wua มาเช่นเคยนะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของ rib eye นะครับซึ่งอยากทำสเต็ก rib eye โชว์หรอไม่กูอยาก test กระทะเฉย ว่ามันใช้ยังไงและดีไหมถ้าหากวันนี้บอกว่าตัวค่าของเวลาทอดเนี่ยเวลา grill สเต็กอะผิดจาก medium rare ไปก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า กูยังไม่รู้ว่าไฟของกระทะขนาดไหนยังไงบ้าง ก็ดูนะครับว่าจะได้หรือจะ fail วันนี้นะครับเริ่มต้นเลยฮะ อุ้ย เป็นไง กรีดรอบเดียวกริป ว่านี้ได้ว่ะมีดตัวเนี้ยก็ดูว่าเดี๋ยวมันจะอยู่กับเรานานขนาดไหน อ่ะบอกข้อมูลตัวสเต็กวันนี้ที่เราเอามาใช้นี่ก็คือเป็นเนื้อส่วน rib eye เนาะก็เหมือนกับหลายๆ EP ที่เราเคยพูดไปแล้วว่า rib eye เนี่ยมันคือเนื้อถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อสันแหลมนะครับขั้นตอนแรกครับเหมือนเดิมครับ ซับน้ำเนื้อออกนิดหน่อยนะครับเพื่อตอนที่มันไป sear กับกระทะร้อนๆกระทะเหล็กหล่อเนี่ยมันจะมีเสียงดัง ไม่กูจะหลับวะ ปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มปรุงเดี๋ยวก่อน พอมันเป็นสเต็กมันพอมันเป็นกระทะเหล็กหล่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะร้อนช้า กว่าปกติมากเพราะฉะนั้นเราก็ด้วยเตาแก๊สของเราเป็นเตาแก๊สมินิขนาดเล็กนะครับ อาจจะ กว่าจะร้อนนี่ก็อาจจะชาติกว่าได้ เหมือนเดิมครับ กระทะหรือว่าหัวจุดเตาแก๊สเข้าได้นะ นี่แล้วก็ทำให้กระทะมันร้อนรอก่อนเลยสักพักหนึ่งใหญ่ๆ อ่ะระหว่างที่เรารอกระทะร้อนนะครับเราก็จะมา ปรุงสเต็กรอนะครับ เหมือนเดิมครับง่ายๆเนื้อดีๆเกลือดีๆเพื่อพริกไทยหอมๆแค่นี้พอละอยู่ละนะครับ เกลือครับ ไม่ออก
นาน
ไม่ออกเลย จบ
มันไม่ละเอียดไงมันเป็นเม็ดเม็ดนะ
เออใช่แล้วง่ายล่ะ ใส่ได้ ไม่อะไรหรอก
มันจะได้ไงเม็ดเบลอ
ถ้าอุตส่าห์ได้ ของมาใหม่ อีที่บิดเกลือมีปัญหาอีกโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ใส่พริกไทยครับเหมือนเดิม โอเค สวยงามครับ กูว่าอันนี้อร่อยเชื่อกูไหม อันไหนก็อร่อยพวกกูทำผ่าน จากนั้นเราก็เอาน้ำมันมะกอกครับใส่กระทะนิดนึงนะครับวันนี้เราจะทำสเต็ก ribeye นะครับในมุมมองของ basting ด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็คือ โรสแมรี่นะฮะรอบนี้เรามีแล้วใส่ไปสัก กระเทียมครับพร้อมไปครับสวยๆโอเค ทุกอย่างเริ่มเรียบร้อย เริ่มดีขึ้น กลิ่นเริ่มหอม โรสแมรี่เริ่มกระจุย แล้วเราก็พร้อมแล้วกับณนาทีนี้ กับการ ใช้ครั้งแรกกับ กระทะของเมเยอร์ อ่ะอันนี้นะครับเป็นการย่างสเต็กด้วยกระทะเหล็กหล่อของเราครั้งแรกก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่า เนื้อของเราที่เอามาใช้เนี่ยมันหนาประมาณสัก1 นิ้วได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้ระยะเวลาในการย่างเนี่ยด้านละประมาณ1 นาทีนะครับซึ่งเราไม่ได้จับเวลาด้วยรอบนี้ดูว่าเราจะพลาดไหมนะครับ โอเคกลับด้านครับพร้อม โอ้โห ดีอันนี้ยังไงก็ดี นะครับต่อไปก็เป็นวิธีการในการ basting ฮะก็เอาเนยใส่ไปเลย โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราค่อยๆเอา เนยมา basting ข้างบนให้มัน สวยงาม โอเคเรียบร้อยพอครับ แล้วก็อันนี้ออกมา โอเค พร้อมครับ
หัวบันได
เดี๋ยวรอดูรอบนี้ โอเคครับได้แล้วครับ ไอ้เหี้ยเหนื่อยแท้ โอเคเราจะเบิร์นมันนิดหน่อยนะครับ ให้มันมีกลิ่นมีสีขึ้นมา โอเคมาพร้อมครับ มีดครับใหม่ฮะ หั่นตรงกลางก่อนครับ
อืม
โอ้โหแต่มีดแม่งแบบ เฉียบมากอะดีมากลงดีมากแต่รู้สึกว่าเห็นแวบๆแล้วว่า
รู้เลยอะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหั่นอย่างนี้เลยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยยกไปทีเดียว โหแต่มันนุ่มมากเลยเนื้อ เป็นไงฮะผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่พลาดสังเกตดีๆก่อนนะครับว่าที่ผมทำได้ในครั้งนี้มันคือ medium rare นะไม่ใช่ว่า medium นะจ๊ะดูก่อนนะจ๊ะออยดูก่อนนะเป้านะจ๊ะ อ่ะถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เรา insert กันนานไปหน่อย ขออนุญาต burn เนื้อให้มันดูน่ากินกว่านี้หน่อย
Burn ไปเรื่อยติด burn
ติด burn อาร์ตนัก burn เฮ้ยอะไร
กระดงกระดาษก็ไม่เอาออกนี่แม่ง burn ทั้งกระดาษเลย
โอเคครับ ชิ้นนี้ ทานสเต็กต้องทานชิ้นตรงกลาง ชิ้นนี้ยาวๆใหญ่ๆไปเลย นะครับพร้อมนะทุกคน เบื่อตัวเองกันนะ ไม่ทำมาตั้งหลายคลิปเนี่ย ไม่ค่อยพลาดเลย
เงิน อย่างเงียบดิ
ทำหน้า
นี่เคี้ยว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 อย่างเดียวเลย
เออทำหน้าให้มันทำหน้าทำตาให้มันดูอร่อยกว่านี้หน่อยดิ
อร่อยจริง อร่อยแล้วอยู่แล้วก่อนปิดคลิปไปกับคำสุดท้ายของเรานะครับว่าอย่าลืมครับไปกดติดตามกด subscribe กันนะครับแล้วก็ถ้าใครติดขัดอะไรหรืออยากให้ทำเมนูไหนโชว์นะครับไปบอกหรือคอมเมนต์กันได้อย่าลืมนะกดแชร์ให้หน่อยขอร้องล่ะนะ ให้ YouTube กูผ่านแล้วทีเถอะขอร้องกราบ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ปิดไม่แน่น
ปิดไม่แน่น แก๊สพุ่งออกมาเป็นเส้นเลยเมื่อกี้
รู้แล้ว
รู้แล้วอะไรอ่ะปิดก็ปิดไม่แน่นคนอื่นเขากลัวกันหมด
โอ้โหเยี่ยมีดดี หั่นปึ๊ดเดียวขาด
กูให้ไม่เกิน5 ครั้ง